ก็สวัสดีแล้วกันนะครับผมสำหรับช่องมังกรภูผาเหล็กฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็จะเป็นหน้างานนะฮะ ขุดเอาหินลูกรัง ถมถนนเหมือนเดิมฮะ ต่อจากเมื่อวานนี้นะฮะย้ายบ่อกันมา วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ที่ เปิดหน้างานฮะ หน้างานนี้ประมาณ100 กว่ารถนะครับผม ไม่เยอะนะฮะ ก็ได้มาขุดลอกเอานี้ครับรื้อป่าออกมาหมดนะฮะ ปลายนิ้วนะครับรื้อป่าขุดลอกเอาหน้า หินลูกรังนะครับ เป็นงาน ซ่อมทางฮะ วันนี้รถขุดดูซานก็ ตักกันตั้งแต่เช้านะครับ พักเที่ยงกันมาก็ลุยกันต่อเลยฮะ พอดีหามุมสักครู่นะครับ วันนี้อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับ แดดแรงใช้ได้ฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกมุมหนึ่งนะฮะ ว่ามุมนี้รู้สึกจะบัง โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เปลี่ยนมุมมาฮะชัดขึ้นฮะ เสียงการขูดตอไม้ครับมันเยอะจริงๆฮะ มีแต่รากไม้นะมันเป็นหน้าดินนะ หน้าดินนี่เป็นหินลูกรังเล็กๆนะ ก็จะมี รากไม้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่หินลูกรังเม็ดสวยนะครับเม็ดเล็กๆฮะ เม็ดแบบนี้ชาวบ้านชอบกันมากนะ สำหรับรถ10 ล้อคันนี้ก็จะเป็น Hino FM2K เหมือนกันนะเหมือนเดิมฮะ ส่วนที่กำลังมาทางนู้นก็จะเป็น Hino นะครับพี่หลงฮะ ฟูโซฮะ FN 527ฮะ วันนี้วิ่งกันทั้งหมด3คันนะครับเกมไป1ฮะ คันที่เสียจะ เกิด จาก เขาเรียกอะไรล่ะเพลาสโลนะฮะไอ้ลูกปืนสโล แตกนะครับ คันนั้นก็น่าจะ เสีย หลายตังค์เหมือนฮะ น่าจะลูกปืนเศษลูกปืนอาจจะไปโดน เฟืองครับบดโอ้โหไม่อยากคิดสภาพครับสึกวันเฟืองจะเป็นขนาดไหนฮะ ต้องรื้อแกะออกมาดูอีกทีนึงฮะ ไปแล้วครับผม Hino FM FN ฮะ FM 2K ต่อมาเป็นตระกูลริทครับ Mitsubishi Fuso ครับสุดสปีด รถคันนี้ฮะไปหน้างานไหนไม่เคยทำให้ผิดหวังฮะ <laughs> พร้อมลุยทุกงานฮะ เจ้าของขับเองครับ สำหรับดูซานวันนี้ก็ หน้างานตักหินขายตักหินลงทางครับตัวที สบายๆครับ ตักเรื่อยๆรถวิ่งเหลืออยู่2คันฮะ อาจจะได้รอกันหน่อยนึงฮะ ดูสมรรถนะการขุดนะครับของขุด ขับโดย เทพยูนเหมือนเดิมฮะ <laughs> ลากไม้ค่อนข้างจะเยอะฮะ ต้องเคลียร์ออกฮะ ไม่แน่ใจว่าหินจะพอหรือเปล่านะครับบ่อหินตรงนี้ จะต้องได้หาบ่อหินเพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตรงนี้นะ100 กว่ารถไม่น่าจะครบนะครับ อาจจะได้เปิด หน้า ดินเพิ่มอีกฮะหรืออาจจะย้ายบ่ออีกฮะ รู้สึกว่าแดดวันนี้ร้อนจริงๆฮะ <laughs> ยืน ตากแดดถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ไม่ว่ากันครับ เพื่อคลิปวิดีโอ เพื่อท่านผู้ชมจะได้รับชมกันอยู่ทางบ้านฮะสบายๆครับผม ไม่ต้องออกมาถึงหน้างานฮะ เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไม่ไหวครับแดดร้อนจริงๆฮะเดี๋ยวตอนพบกันใหม่ครับช่วงค่ำนะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องมังกรภูผาเหล็กฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีแล้วกันครับผม